สวัสดีครับพบกับ Siampitbull club นะครับ ก็พามาดูเด็กๆกันนะครับผมก็ตอนนี้ก็เริ่มลืมตากันแล้วนะครับ มาดูตัวแรกนะครับผมเนี่ยลืมตาเปลี่ยมๆนะครับนี่ลืมตา ออกรีๆนะครับผมตารีๆนะครับ ก็กินนมเสร็จก็ปล่อยให้อยู่กับ กับแม่ของเขานะครับ นี่นะครับผมดู ดู react ของแม่ครับผมก็ ลูกมันตัวใหญ่นะครับเนาะแล้วก็มันมันเจ็บนมนะครับเนี่ย ดูจากท่าการนั่งนะครับผมก็นั่งคดๆก็ปล่อยให้อยู่กับลูกสักพักนะฮะ ก็ ให้มันรู้สึกว่าเออผ่อนคลายหน่อยเพราะว่า เวลาเราเอาลูกไปไว้ในตัวบ้านนะครับมันก็จะกังวลนะครับผมมันก็จะนั่งมองตลอดนะฮะ สำหรับตัวแม่หมานะฮะก็ วันนี้วันหยุดนะฮะก็ปล่อยให้เขา ได้อยู่กับลูกเขาได้เต็มที่หน่อยนะฮะเนี่ยบางตัวก็อิ่มแล้วนะฮะ บางตัวก็อิ่มแล้วนะครับ นี่ครับผมบางตัวก็แบบ อิ่มแล้วแต่ก็ยังอยากดูด เล่นๆนะฮะดูดแบบ เนี่ยบางตัวแบบท้องตึงมาก แต่ก็ไม่ควรปล่อยนะฮะให้อยู่ลำพังนะครับเพราะว่า เล็บแม่หมานะฮะเห็นไหมครับ มันยาวนะครับมันยาวแล้วก็คมนะครับ มันอาจจะเกี่ยวตรงหูตรงท้อง ตรงตาตรงปากได้นะครับผมเพราะว่าส่วนตรงนั้นมันจะบางนะเพราะว่าเล็บแม่หมามันจะแข็ง นี่ ลืมตาก็ประมาณสิบ สิบถึงสิบสี่ก็ลืมตาแล้วนะครับผมก็ลืมตาปรีๆนะฮะ เนี่ยก็ระวังนะครับเวลา แม่นั่งเวลาแม่วางขานะฮะเนี่ยวางขา ท่านั่งของแม่นะครับผมก็ ก็ดูห่างๆแล้วกันนะครับผมเนี่ยก็เหมือนอย่างนี้นะครับผมเนี่ยมันมันเบียดกันไปก็เราก็หยิบออกได้เลย มานี่ลูก อึบอึบอึบ นี่แล้วก็ ปล่อยมาไว้ที่โล่งๆ อ่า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 ไม่เอาลูกไม่เอาไม่เอานี่นะครับผมก็ระวังตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวอย่าเพิ่งโอ้โห ทับลูกลูกไม่เอา เนี่ยครับก็ประมาณนี้นะครับผมบอกว่าแม่หมา มันก็ไม่ค่อยระวังเท่าไหร่นะฮะ เนี่ยครับประมาณนี้นะครับ ทั้งหมดสิบเอ้ยทั้งหมดแปดตัวนะครับแปดตัว ชุดนี้นะผมก็จะเป็น ชุดนี้เป็นชุดที่ผ่าคลอดนะครับผ่าคลอดนะครับเพราะว่า ครบกำหนดคลอดแล้วแม่หมาตัวนี้มัน มันไม่คลอดนะครับเนาะก็เลยต้อง ต้องนำไปขึ้นเขียงนะครับผม ในการ วางยาสลบนะครับผมแล้วก็ทำการผ่าคลอดนะครับผม นี่ครับตัวนี้ลืมตาแล้วเห็นไหมครับ นี่ <laughs> ลืมตาแล้ว ตัวนี้น้อยกว่า ตัวนี้ก็ลืมตาแล้วนะครับเห็นไหมครับ ลืมตาปรีๆแล้วนะฮะนี่ตัวตัวข้างในเหมือนกันครับ อืม ลืมตากันหมดแล้ว แม่มันก็คงเหนื่อยนะครับเพราะว่าผมปล่อยได้สักพักแล้วประมาณชั่วโมงกว่านะครับ ชั่วโมงกว่า นะครับผมก็สิบกว่าวันแล้วนะครับผม ดูสิบกว่าวันนะครับผมตัวใหญ่แค่ไหนดูครับ โอ้โห ดูเท่าแขนผมเลยนะครับ สิบกว่าวันสิบกว่าวันมันก็ มันเริ่มหัดคลานแล้วนะครับผมหัดคลานแล้วก็หัดเดินนะครับผมเดินล้มบ้าง ตีลังกาบ้างนะฮะ นี่นะครับผมเล็บดูเล็บแม่หมานะ นะครับเล็บแม่หมาจะยาวมาก ดูดูนางนอนครับก็คือนอนซ่อนนมเลยครับผมเพราะว่า ไม่ไหวแล้วเพราะว่าลูกดูดนานแล้ว ก่อนหน้านี้ผมก็เสริมนมนะครับผมเสริมนมก่อนที่จะ เอามาให้ เอามาให้แม่มัน มันกินนะครับเอาลูกมาให้ให้กินนมแม่มันนะฮะ ก็เสริมนมไปก่อนนะฮะเมื่อกี้นะฮะ เสริมเสร็จแล้วก็เอามาวางไว้นะครับผมมาวางไว้ให้ ให้มันกินนมแม่มันนะฮะ ว่านม แม่หมาเนี่ยครับก็ถือว่า เป็นภูมิที่ดีที่สุดนะครับเป็นภูมิที่ดีที่สุดสำหรับลูกหมา แรกเกิดนะครับผมประมาณ เจ็ดถึงสิบสี่ วันนะครับผม ควรให้กินนะครับผมตั้งแต่แรกเกิดนะครับผมถึงสิบสี่วันเนี่ยควรควรให้กินทีๆเลยนะครับ ลูกป้อนทุกสองชั่วโมงชั่วโมงครึ่งนะครับเพราะว่ามันไส้มันสั้นนะครับเนาะ กินแป๊บเดียวมันก็ฉี่กินแป๊บเดียวมันก็ฉี่นะฮะ แต่ที่สำคัญเราต้องกระตุ้นฉี่ด้วยนะครับกระตุ้นฉี่ กระตุ้นฉี่กระตุ้นขี้นะฮะให้มันขี้ออกมานะครับ พวกนี้นะฮะ เนี่ยลูกหมามันจะมานอนอย่างเงี้ยครับเราก็ระวังไว้นะฮะ เนี่ยเผื่อ แม่หมาไม่รู้เนี่ย เล็บนะฮะมันจะเกี่ยวเอานะฮะเกี่ยวเอา เกี่ยวเอากับตัวนะครับ นี่ครับ ยังไม่ได้เช็ดตัวนะครับ แม่เลียมีแต่น้ำลายแม่นะครับผมแต่ละตัวนะครับผมขนยังแบบ เนี่ยขนมันแห้งๆแม่มันเลียนะฮะเลียตัวเปียก เลียตูดเลียหัวเลียปากนะแม่มันนะ โอเคครับผม อี พี นี้นะครับผมก็พามาดูเด็กๆนะฮะ มาดูเด็กๆนะฮะก็ ลืมตาแล้วครับผมลืมตา ลืมตาแล้วนะครับสิบสี่วันนะฮะประมาณสิบสี่วันสิบ สิบถึงสิบสี่วันก็ลืมตาแล้วนะ เนี่ยกินไม่อิ่มนะฮะเนี่ยแบบนี้กินไม่อิ่มก็จะดูดตูดเพื่อน เราก็จับออกนะฮะจับออก เราก็จับออก เนี่ยมาอยู่ในมือ อ่ามุดเข้าไปมุดเข้าไป เออ เนี่ยหัดเดินได้แล้วเดินกระเพกกระเพกนะฮะเนี่ยลืมตาแล้ว เปะปะเปะปะเปะปะ อ่าลืมตาปรีๆแล้วนะครับ โอเคครับผมสำหรับ อี พี นี้นะครับผมก็ไม่มีอะไรนะครับผมก็มาพูดคุยกับพี่ๆน้องๆครับผมเช่นเคยนะฮะ สำหรับ อี พี นี้เราผมฝากด้วยนะครับผมเหมือนเดิมนะครับผมฝากกดไลค์นะครับผมแล้วก็ฝากกดติดตามนะครับผมแล้วก็ ฝากกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำ อี พี ต่อไปด้วยนะครับสำหรับ อี พี นี้นะผมไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมมาดู อี พี หน้านะผมว่าจะอัปเดตนะครับผมเรื่องราวอะไรนะครับ ก็ช่วยคอมเมนต์นะครับผมพูดคุยกันได้นะครับผมแลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับสำหรับ อี พี นี้นะผมไว้แค่นี้ก่อนนะครับผม อี พี หน้านะครับผมว่ากันใหม่นะครับผมสวัสดีครับ